สวัสดีค่ะ วันนี้Grandmomพามาที่จังหวัดพิจิตรที่อำเภอตะพานหินนะคะ มาร้านชื่อว่าร้านทองเอกนะคะ ค้น Google มาเลย ดูบรรยากาศเขานะคะ นี่เลยค่ะ เป็นร้าน เปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่ม ปิดเฉพาะวันจันทร์นะคะ ชื่อร้านบ้านทองเอกนะคะ บ้านทองเอก บรรยากาศหรูหรา มีต้นไม้ มีต้นแก้วหน้าร้าน หน้าบ้าน เป็นบรรยากาศสบายๆ ร่มรื่นนะคะ สองข้างทาง ต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เน้นเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ มีรูปปั้น มีสระน้ำ ต้นไม้จะเป็นต้นใหญ่ๆเลย แสดงว่า เจ้าของคงสร้างมานานมากนะคะ เป็นบ้านนะคะ เพราะต้นไม้ทุกต้นเป็นร่มเงาหมดเลย ร่มรื่น นี่ฮะ ดูจากต้นไม้ก็จะรู้เลยว่าเขาเปิดร้านมานานมาก ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ พอมาตะพานหินทีไรก็จะไปร้านหมี่ชาละวัน แต่วันนี้เขาปิดนะคะ เลยพามาร้านบ้านทองเอกนะคะ มาดูบรรยากาศ ตะพานหินก็จะมีของดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เลย เป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ทำเป็นธุรกิจร้านอาหาร เดี๋ยวพาขึ้นไปในห้องแอร์นะคะ นี่มีพระพิฆเนศ บูชาพระพิฆเนศนะคะ มีพระพุทธรูป เจ้าของร้านไม่อยู่นะคะ มีพระพุทธรูปและมีพวกของเก่า มีตู้ไม้ที่เก็บมาแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะคะ ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะน้อง
ตั้งแต่พ.ศ. 56อะค่ะ
อ๋อ เปิดตั้งแต่ 2506 อันนี้เป็นบ้านใช่ไหม เป็นบ้านของ
เป็นร้านอาหารเปิดมาเป็นร้านอาหารเลย
อ๋อ แต่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะ ไม่มีกระจกสมัยโบราณ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ โอ้ เนื้อที่กว้างเหมือนกันนะคะน้อง
ค่ะ
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ชิมฝีมืออาหารนะคะ เราก็ยังบอกไม่ได้ โอ้จะเป็นของเก่าๆเยอะมากเลยค่ะ ไม่ร้อนใช่ไหมคะ มีตู้ มีต้นไม้นี่ต้นอะไรคะเนี่ยน้อง
เรียกอะไรนะ ชื่อ
เนี่ยต้นไม้มันเป็นสร้างร่มเงาให้หมดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะโชว์พวกถ้วยชามของใช้ ห้องลงห้องน้ำก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ในห้องน้ำ สะอาดสะอ้าน บรรยากาศไทยๆอะค่ะ มีชามพวกสังคโลกที่เก็บอนุรักษ์ไว้นะคะ ถ้วยชาม โอ้เนื้อที่เขากว้างมากค่ะ เก็บถ้วยสมัยก่อนๆที่คุณไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นที่ร้านนี้นะคะ เยอะมากเลยค่ะ จานชาม โอ้นี่เป็นห้องครัว อาหารยังไม่ได้สั่งใช่ไหมน้อง เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายการอาหารแล้วก็จะรีวิวอาหารเข้าไปอีกทีนะคะ รีวิวอาหารไปอีกทีนะคะ นี่ให้รู้จักสถานที่ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องอาหารที่เราจองก็เป็นห้องแอร์นะนี่ด้านนอกเป็นด้านนอกของอาคารนะคะไอ้ด้านนอกในร้านอาหารนะคะ แต่อันนี้เป็นร้านในห้องที่ เจ้าของร้านชื่อทองเอกอะค่ะเนาะนี่เป็นบรรยากาศร้านอาหาร นี่นะคะ เดี๋ยวได้ทานอาหารแล้วก็ถ่ายรูปอาหารให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง Grandmom อิ้นนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องเกิดใหม่แต่ก็ขยันทำคลิป ออกจากบ้านก็อย่าลืมกันแดดนะคะ แดดแรงมาก กันแดดของอาร์กาน่านะคะ ดูแลผิวหน้าด้วยอาร์แกนออยล์บาร์บารี่ โคนพอกหน้าสัปดาห์ละ2 ครั้งนะคะ เจลล้างหน้าอย่างดีสุดอ่อนละมุนค่ะ สวัสดีค่ะ